สวัสดีครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่3ธันวาคม 2566 นะครับเมื่อวานนี้ก็ช่วงกลางวันนะครับช่วงบ่ายโมงถึง6โมงแลงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางไป รับเชิญนะครับรายการลูกทุ่งสแควร์ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเกาะพญาไทนะครับเริ่มงานตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นกับ FC แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจล้นหลามแล้วก็กำลังใจเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น 2-3 เหตุการณ์นะครับเมื่อวานนี้นะครับเหตุการณ์แรกก็คือได้ไป รับเชิญรายการลูกทุ่งสแควร์นะครับตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6โมงเย็นแล้วก็ มีศิลปิน ไปร่วมรายการหลายคนด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็เหตุการณ์สำคัญก็คือเมื่อวานนี้นะครับเนาะ เป็นเซอร์ไพรส์อย่างมากสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับจนFC ได้เมืองแล้วก็ FC น้ำตาไหลน้ำแน่นอนทุกคนเลยบางพ่อชนก็น้ำตาไหลเพราะว่าหยังเพราะว่ามีแม่ท่านหนึ่งเนาะชื่อ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นก็แล้วคือกันคือแม่ม่วยเพิ่นมาจากสุพรรณบุรีก่อนหน้านี้เพิ่นเคยประกาศขายที่นะครับผมจะเล่าเรื่องให้ฟังคือเพิ่นเคยประกาศขายที่หลายเดือนแล้วล่ะน่าจะเป็นปีแล้วแหละนะครับระบาดขายจึงบ่ได้จักเทื่อบ่มีคนไปซื้อพอแต่ก่อนหน้านั้น2วันนะครับเพิ่นบอกว่าจังซี่เนาะก่อนหน้านั้น2วันก็ได้ อธิษฐานคาถาอุ๋งอิ๋งนะอุ๋งอิ๋ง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 เพียงนะครับขอให้ขายที่ได้หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น พระต่อมา2วันขายที่ได้อีหลีครับพอได้ขายที่ได้อีหลีนะครับแม่เพิ่นก็เคย อธิษฐานไว้ว่าถ้า ขายที่ได้ นะครับจะมอบมาลัยน้ำใจให้อีหลา นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้อีหลา100,000 บาท โอ้ดีใจนำแฮงนะครับผมได้เบิ่งภาพเมื่อวานได้เบิ่งคลิปเมื่อวานแล้วทุกคนได้เบิ่งคลิป มีน้ำตาแน่นอนครับแล้วก็ บ่แม่นน้ำตาแห่งความเศร้าเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มดีใจ คุณแม่นะครับมาถึงมารออีหลาอยู่ด้านนอกนะครับอยู่ที่ บริเวณทางเข้าด้านหลังเวทีนั่นแหละนะครับช่วงนั้นจะเป็นร้านกับขายกับข้าวเนาะอาหารตามสั่งอิหยังอยู่หั่นล่ะคุณแม่เพิ่นก็ ไปรออยู่หั่นก่อนหน้านี้เพิ่นไปรอเพิ่นไปหาอยู่อนุสาวรีย์ชัยแล้วไปบ่ทันอีหลากลับมาก่อนเพิ่นก็เลยกลับมาที่หมอชิต2เพื่อที่จะ มามอบเงินให้อีหลานะครับพอแต่มาถึงปุ๊บอีหลามาถึงปุ๊บ คุณแม่ก็ หันหลังให้เอาจกกระเป๋าเอาเงินให้เป็นปึกเลยปึก 100,000 บาท อีหลาเห็นอีหลาก็คุณแม่ อีหลาก็สิให้พอได้ยินซ้ำนี่ล่ะ FC แฟนคลับทุกคนก็สิให้นำผมคนหนึ่งล่ะมีน้ำตาซึมๆนะครับแล้วก็ คุณแม่เพิ่นก็พอแต่มอบเงินให้อีหลาเพิ่นก็ ดีใจจนเพิ่นให้เนาะ นะครับบ่ได้ให้เงยๆเด้อพี่น้องให้แบบน้ำตาซึมน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มน้ำตาแห่งความดีใจนะครับ ไหลออกมาแล้วก็ คุณแม่เพิ่น ใจดีมากนะครับ แล้วก็ไม่อะไรมากเลยครับ ขอแค่ได้กอดอีหลาน้อยได้ถ่ายรูปแค่นั้นเอง แล้วก็จะเดินทางกลับเลยไม่ได้ดูหน้าเวทีเป็นหยังเพิ่นยังบ่เบิ่งหน้าเวทีเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งใน YouTube เอานะครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะบ่ต้องอิหยังมากมายก็คือความรักที่ มีต่ออีหลาน้อยพอแต่ช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางคืนก็คือ มันจะมี บริษัทชามีนะครับเพิ่นมาก็มามอบ สร้อยคอทองคำให้อีหลาน้อย1เส้นนะครับไม่ได้ระบุนะครับบ่าวชนบ่ฮู้ว่า1 บาทหรือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ครับสิหลายสิน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ ดีใจนำอีหลา นะครับ <coughs> แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เป็น วันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่มีศิลปิน รุ่นเดอะหรือว่ารุ่นใหญ่คือว่าคุณแม่ จินตลาพูนลาภนะครับเพิ่นมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ หมอชิต2ด้วยนะครับ แล้วก็สุดยอดครับพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้โหฝนตกนะครับนะฝนตกลงมา ได้ยินข่าวว่าฝนตกมา2รอบ FC กับบ่หนีครับโอ้โห FC อีหลาน้อย FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดมากครับ นะสุดยอดมากสุดยอดมากโอ้สุดยอดปลาบปลื้มดีใจแล้วก็ดีใจนำอีหลาน้อยเนาะ ที่ FC ฮัก FC แพงขนาดนะครับแล้วก็ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังอยู่ไสนะครับไปไส เดินทางอยู่ไปพ้อกลางทางก็ขอถ่ายรูปขอจับมือมีมาลัยน้ำใจให้อีหลาตลอดโอ้ดีใจกับอีหลาเนาะขึ้นมา check sound ก็ได้ ก็มีมาลัยน้ำใจหน้าเวทีมีทิปหน้าเวทีสุดยอดครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะก็ขอให้อีหลาเป็นที่รักของพ่อๆแม่ๆ FC ตลอดไปโดนๆเด้อครับเด้อคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ